จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจด TV กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่น Violet Solo Rank กันให้ดูนะครับ ว่า Violet Solo Rank เนี่ยจะเล่นประมาณไหนกันนะครับ ก็เหตุผลที่ผมเลือก Violet มาในเกมนี้นะครับ เป็นเพราะว่า ทางฝั่งตรงข้ามนะครับ มีตัวที่มี Mobility สูงถึง 3 ตัวนะครับ ก็ได้แก่ Liliana นะครับ แล้วก็คลิก ตัวด้วงนะครับ แล้วก็แพนด้านะครับ มี 3 ตัวเลย ทางผมเนี่ยก็เลยต้องเอา carry ที่แบบมันไม่ใช่เป็นเชิงขาตายจ๋าๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบกระโดดหลบ แล้วก็แบบเหมือนกับมีการ flick หลบได้นะครับ ก็ในตอนแรกนะครับ ตอนนี้เราเจอกับลาวิลก่อนนะครับ ซึ่งลาวิลเนี่ยเป็นตัวที่มี DPS สูงนะครับ เราทำได้แค่ตอดๆมันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องแบบไปสู้บวกกับมันตรงๆมากนะครับ สำหรับลาวิลนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าทีมเราได้ first blood ไปนะครับ โอเคเนี่ยครับลาวิลมันก็มาเราก็พยายามแบบตอดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ skill 1ตอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แบบปาระเบิดปุ๊บ เนี่ยครับ เนี่ยครับ พยายามตีให้มันอยู่ในระยะนะครับ เนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบครับเนี่ยครับ ปึ้ง โอ้โหเนี่ยจะเห็นว่า DPS เราไม่สามารถสู้กับลาวิลได้เลยนะครับ โอเคแรดเรามาปิดนะครับ โอเค แล้วก็ด้านบนเราก็ได้แพนด้าไปอีกตัวนะครับ โอเค ถือว่าทำเกมได้ดีนะครับ ฝั่งเรา ตอนนี้สกอร์เป็น 2-0 ละ เราก็เป็น carry เนาะ เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรละ เราก็กลับบ้านก่อนนะครับ โอเค โอ้โห วีโร่นี่เก็บไป2แล้วเนี่ย แล้วก็ตายไป1ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่า offlane เราทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะฮะ วีโร่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้าเกิดคนเล่นเล่นเป็น เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นมีนักแข่งแบบเอาหยิบวีโร่มาเล่นป่าอะไรเงี้ยครับ คนก็น่าจะเริ่มเล่นแบบเล่นวีโร่กันมากขึ้นนะฮะ เนี่ยครับ เราก็ตอบไปเรื่อยๆครับ จริงเราไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นนิดนึง นะครับ สำหรับไวโอ skin นี้ก็เป็น skin ultimate นะครับ skin ไวโอขาวไวโอมังกรขาว ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ สมกับที่มันเป็นลูก GM นะครับ โอเค เราก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับตีต่อไปเรื่อยๆทำ damage จากด้านหลัง Violet เนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างมี damage ในช่วงแรกนะครับ damage ค่อนข้างแรงเลยเนี่ยครับ เราก็ยิงไปเรื่อยมันเมื่อกี้มันยิงแก๊กนะ โอเคแรดเราจะพ้นไม่พ้น โอเค เราก็ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆฟาร์มนะครับ เป็น carry เราไม่จำเป็นต้องรีบเล่นมากนะฮะ เล่นเท่าที่เล่นไหวก็พอ เนี่ยครับ คือจะเห็นว่า Violet เนี่ยมันก็มี skill แบบเช็คพุ่ม ทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ โอ้โหด้วงมาละเราต้องหลบก่อน เนี่ยครับ ถ้าเกิดเห็นว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็น carry ตัวอื่นนะครับ ที่แบบไม่มี mobility เนี่ย มันก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ด้วงมาเนี่ยเราอาจจะตายได้ครับ อันนี้เราไม่เห็นจำเป็นต้องเสีย flick เลย เราก็สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว Violet เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่กลางๆนะครับ carry กลางๆที่แบบ ค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่ามี skill กระโดดหลบปุ๊บแล้วก็มีลดความเร็ว แล้วก็มีแบบ เอาไว้ยิง last shot ตรงเป็น skill ultimate นะฮะ ค่อนข้างดีนะครับ จริงๆ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยเราใช้ skill ultimate ได้เรื่อยๆนะครับ ใช้ได้แบบเรื่อยๆเลย แบบยิงจากระยะไกลยิงไปเรื่อยๆ เพราะว่า cooldown มันจะค่อนข้างเร็วละ นี่ครับ เห็นว่า Violet เนี่ยมันก็จะมี skill แบบพวกเช็คพุ่มนะครับ มี skill 2ก็ไว้เช็คพุ่มได้เนี่ยครับยิงระยะไกลตอนนี้ cooldown ยัง40 วิอยู่ เราก็ตอดไปก่อน โอเค ตอนนี้เราทำฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเจ็บนะครับ ตอนนี้ ก็มาฟาร์มตัว creep ป่าอเล็กนิดนึง โอ้แต่ว่ากลางเราน่าจะมีปัญหานะครับ creep กลางเริ่มเข้าละ โอเค ฝั่งนั้นมา3นะครับ ลิเลียอยู่ในพุ่มน่าจะเตรียมมาปิดอ๋อเรียบร้อยโอ้ยแต่ก่อนนะ โอ้ไหวไหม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 ลิเลีย เรียบร้อยฆ่าลิเลียไปได้นะครับ แล้วก็มีอ้อยกับ แรดมาปิดนะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลย เก็บได้3เราเสีย1ซึ่งเสียแค่ roam นะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ โอ้คลิก ดวงมาเต็มตัวเลยดวงเต็มเรียบร้อย โอเค ป้อมนี้เราน่าจะได้นะครับ เราน่าจะค่อนข้างการันตีป้อมนี้นะครับ เราก็เดินเกมต่อครับตอนนี้ เหมือน โอ้ดวงกำลังจะมาปึ๊บหลบนิดนึง หลบ โอ้โห เอ้ยโอ้โห ไม่ทันนะครับ ผมติด stun จากดวงนะครับ ติด stun ยาวเลย จะไหวไหมจะไหวไหม โอ้โห พอดีเลยแรดแบบสามารถเก็บได้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ทีมฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างเล่นดีเลยนะครับ ก็เดินเกมต่อนะครับ คือตอนนี้เนี่ย creep ล่างน่าจะวิ่งเข้ามานะครับ แรดนี่ก็น่าจะพยายามดักพุ่ม โอเค ทีมเราค่อนข้างดีนะครับ กลางก็มีคนทำเลน แล้วก็บนก็มีคนทำเลนนะฮะ อ้อยจะไหวไหมเอ่ย เจอแพนด้า พยายามเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค โดน โอ้โห เรียบร้อย ลาวิวตายพอดีครับ เรายิงเต็มที่เลย เรียบยิงเต็มที่เลย ปึ้ง ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ เราเก็บไปเป็น double kill ไปนะครับ นี่ครับ carry นะครับ พอจังหวะที่แบบไม่มีอะไรก็พยายามฟาร์มไป แล้วก็เนี่ยตามไปตัดป่าเขา เนี่ย buff ฟ้า ตี buff ฟ้าเลยแย่งไปเลยนะครับ ตัด wave ให้ได้มากที่สุดนะครับ creep ป่าเนี่ยตัดให้ได้มากที่สุด โอเคแล้วเดี๋ยว roam เราจะไปไหนต่อเอ่ยเราขอเคลียร์ creep นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันม่วงมาแบบ ดันป้อมลึกเนี่ยเดี๋ยวเราจะลำบาก เราพยายามดันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ เค
Give a man a fish and feed him for a day.
ตอนนี้กลางน่า จะเริ่มมี
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
บวกกันนะครับ โอเคเรามาตรงนี้ปุ๊บยิงไปก่อนโอ้โหหนักนะเนี่ยเจ็บหนักนะเนี่ย นี่คือข้อเสียของช้างนะครับช้างนาเนี่ยเป็นตัวที่แบบมันแค่ล้างอย่างเดียวมันทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
Rest in peace.
นี่ครับโดนโอ้โหช้างเจ็บนะครับช้างเจ็บหนักเลย จริงๆตรงนี้เนี่ยโอ้โหลาวิวยิงมา ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว โอ้โหบนเราเสียวีโร่ไปนะครับแต่ไม่เป็นไรสกอร์เรายังนำอยู่เยอะนะฮะ
Love is felt.
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก นี่ครับ ป้อมนี้เราน่าจะได้โอเค เราก็กระโดดหลบ โอเคครับ ก็ ไม่ไหวก็กลับบ้านนะครับเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีตัวล้วงมาเยอะๆเนี่ยเราอาจจะตายภายในช็อตเดียวได้นะครับ มันน่าจะแบบ burst มาทีเดียวแบบม่องเลย
Change is imperceptible.
ตอนนี้เลนล่างไม่มีคนไปทำเลนนะครับซึ่งน่าจะไม่ทัน น่าจะไม่ทันนะครับแพนด้าน่าจะสอยป้อมได้ โอเค โอ้โหเรายิงเจ็บนะครับ เรายิงให้ลาวิวเจ็บหนักได้นะครับเพราะว่าโดนสุดระยะพอดี ตอนนี้เนี่ยเราก็ มาจริงๆมาทำเลนกลางต่อนะครับ จริงเลนบนควรจะให้โลมวิ่งไปแก๊งนะครับแต่ว่า ป้อมกลางยังไงก็สำคัญกว่านะครับถ้าเกิดเลนบนเนี่ยเราเสียไปเนี่ยเราสามารถ ทำคืนมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ น่าจะวิ่งไปปิด
Give a man a fish and feed him for a day.
โอเคเพราะว่าเมด มันอยู่ตรงกลางนะ ครับตอนนี้เหลือแค่
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
แครี่ กับโลมของฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็ยิงเต็มที่เลยโอเค ปังปังโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เก็บไป2 double kill ไปนะครับ แล้วก็วีโร่เราเจอลิเลียนาปิดนะครับตอนนี้เราขอทำเลนนิดนึงแล้วก็ทำป้อมด้วย น่าจะพอได้ นี้สถานการณ์เราค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีทีเดียว เราทำจ่าย damage ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ ก็เราก็ดันเลนบนต่อเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลัง โอเคน่าจะกำลังเกิดละ ทำตีป้อมนะครับตีป้อมเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหโอ้โห stun พอดี ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอเค ดีที่แพนด้าไม่ได้มาล้วงนะครับโอ้โหตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมา4นะครับเราก็ยิงไปก่อนเห็นไหมครับว่า cooldown เราเนี่ยเริ่มน้อยละ เหลือแค่26วิ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะยิงได้เรื่อยๆโอ้โหแพนด้ามาล้วงทีเดียวนี้เจ็บหนักเลยนะเนี่ย พยายามถอยมาไกลๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแพนด้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาล้วงแบบล้วงลึกได้
I am one with this world.
โอเค ผมขอ warp ในป้อมในสุดเลยแล้วกัน
Protect you,
ตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างดีนะครับ
always.
416 โอเคไปต่อนะครับไปต่อ โอ้ยแรดเราจะตายไหมเอ่ย
Like rivers carving canyons,
วีโร่เราจะรอดไหม เจอลุม 2โหเจอ
change is
shutdown เลย ตอนนี้คือถ้าเกิดเพื่อนเราเจ็บหมดนะครับเราไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นเราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ฟาร์มไป เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆโอเคลมเรา พยายามเดินกับลมกับ mage นะครับแล้วก็เคลียร์ creep ก่อน โอเคเราค่อนข้างเคลียร์เร็วแล้วนะ จริงๆตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เราควรจะเอา dark ได้นะครับ นะ ป่าไปไหนครับป่าไปไหน
Lawful here.
โอ้โหเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห เรายิงไม่ได้ครับแต่ว่าเราโดน shutdown นะครับจากดวง แล้วก็ทีมเราทำโอ้โห ทีมเราก็ตายไป3นะครับฝั่งตรงข้ามก็ตายไป3นะครับซึ่ง carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ตายนะครับ ต้องบอกว่า carry ฝั่งโอ้โหลุ แรด วีโร่จะไปปิดได้ไหมปิดได้ไหมเอ่ย ปิดได้ไหมเอ่ย ปิดดิ โอเคฆ่าได้นะครับแต่ว่า ก็ตายด้วย แก๊กบอกว่ากดเกาะไม่ทันโทษทีไวโอไม่เป็นไรเราก็ตอบไม่เป็นไรหน่อยครับ จริงๆไม่เป็นไรนะครับมันไม่มีปัญหาอะไร เราก็ เล่นต่อนะครับก็ฟาร์มในส่วนที่เราทำขาดไปนะครับ อีกแป๊บหนึ่ง buff แดงก็จะเกิดนะฮะ ตอนนี้ก็ ต้องค่อนข้าง
Give a man a fish and feed him for a day.
ตอนนี้เริ่มมีบวกแล้วเลยเพิ่งเอา dark
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
นะครับ จริงๆเลนบนน่าจะต้องไปทำเลนนิดนึงนะ โอเค ลาวิวยิงเบ้านะครับ โอเคอ้อยมีไปทำเลนบนละ จะโอ้โห อ้อยเจอแพนด้าปิดนะครับ ฆ่าตายเลยโอ้ตอนนี้มี ผมไล่ฆ่าโอ้โหเนี่ย โอเค ฟิกไปฆ่าเลย มันกระหายเลือดนะครับเพราะว่าแพนด้านี่แบบ ล้วงหลายรอบแล้ว ตัวล้วงนี่ดีเลยเนี่ยแล้วก็ฆ่าวีโร่เราไปหลายรอบแล้ว ไอ้ฆ่าทั้งวีโร่ทั้งอ้อยโอ้โหคลิก รอ เกือบละเกือบละเกือบละ ดวงนี่จะมาปิดเราเฉยเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่งศัตรูตาย 3นะครับ
I am one with this world.
เราขอกลับบ้านไปเติมเลือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไม่ไหว
Guardian Dragon!
727นะครับตอนนี้สกอร์ของเราค่อนข้างดีเลย โอเคไปต่อนะครับเราเดินเกมต่อ <coughs> แก๊กเนี่ยสั่งเรียกรวมละ
I was never here.
เราควรจริงๆจังหวะนี้นะครับ เราควรทำเลนบนดันบนไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เพราะว่าเลนล่างก็มีดันมาระดับหนึ่งแล้ว โอเค เราตอดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เลนบนลึกนะฮะเลนบนลึกมากเลย
Rest in peace.
อ้อยควรไป
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
เคลียร์เลนบนนิดนึงโอเค เราก็ตัด buff แดงนะครับ เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้แก๊กยิงดึงมาได้ เปี้ยงเรียบร้อย ultimate ไปนะครับได้ ultimate โอ้โหนึกว่าจะดึงมาได้นะครับ แก๊กค่อนข้างดึงดีนะครับทำ โอ้โห เราก็เช็คพุ่มนะครับพยายามเช็คพุ่มเรื่อยๆเราไม่กังวลอยู่แล้วไอ้ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าคือสิ่งที่เรามองเห็นเนาะแต่ว่าด้านโอ้โหเนี่ยดวงมาละดวงมายิงเปี้ยง โดนไหมโดนไหม อ้อยเป็นคนปิดนะครับ ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวเราหลบก่อนมันเปิดแมปมา เดี๋ยวผมขอถอยก่อนนะครับ
I'll never leave. I'll protect you,
เอาวีโร่ตายอีกแล้ว
always.
เฮ้ยวีโร่ จริงวีโร่เป็น offlane นะมันควรจะทำเลนให้นิดนึง เหมือนคลิปที่ผมเล่นสกัดไป อ่ะ
Love is felt,
พยายามเล่นแบบ
not seen.
ทำเลนเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ขอมา
Rest in peace.
ตัด buff แดงนิดนึงนะ ขอ buff แดงแล้วก็ฟาร์มนิดนึงตอนนี้ลิเลียน่าอยู่ด้านบนกับแพนด้านะครับ จะยังไงดีเอ่ย แพนด้าน่าจะมาล้วงป้อมทีเดียวบึ้มเลยนะฮะ เราจะไหวไหมเอ่ยโอเคโดนเรียบร้อย เรียบร้อยลิเลียโดนไป เลือดไป 25% นะครับเจอ ulti เรา ตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องวิ่งตามเดี๋ยวเราตัด buff แดงเดี๋ยว โอเค ตอนนี้เราดันได้ลึกเลยนะครับเลนบน แล้วก็แรดเราไปไหนจ๊ะ อ๋อไปเอา dark ไปเอา dark ก็เอา dark เดี๋ยวผมขอซื้อเคียวเตรียมเกิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าตรงนี้เป็น God Slayer แล้ว ถ้าเกิดเราได้ไปนี่โอเค ได้มาแล้ว God Slayer เดี๋ยวผมน่าจะไปปล่อยเลนล่างนะครับ เพราะว่าเลนล่างเป็นเลนที่แบบยังมี ป้อมเยอะที่สุดนะครับ จริงๆ ถ้าปล่อยเลนล่างปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ที่เลนบนเนี่ยน่าจะโอเค เดินเกมที่เลนบน ขอ ยิง creep ไปเรื่อยๆก่อน นี่ครับ ลูก GM ลูก GM ความเก่งของลูก GM ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ปล่อยล่าง ปล่อยพร้อมมันม่วงนะครับ พยายามปล่อยพร้อมมันม่วงให้ได้นะครับ มันจะได้แบบมีเหมือน เป็นเบ้นำหน้าไปยิงป้อมก่อน แล้วก็มีก๊อตอยู่หลังนะครับ ตอนนี้จังหวะขึ้นบ้านตรงนี้เนี่ย เราน่าจะขึ้นบ้านได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน เนี่ยครับ ยิงป้อมไป ป้อมนี้เราน่าจะได้ โอเค เราอยู่ carry เราเป็น carry นะครับ พยายามยืนหลัง โอ้โห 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 โอ้ยผมซื้อเคียวไม่ทัน ผมซื้อเคียวไม่ทัน โอ้โห โอเค จริงๆ น่าจะจบได้นะครับ ศัตรูตาย3แล้วก็มีก๊อตเข้าด้วย แล้วก็อ้อยกำลังทำเลนบนนะครับ ฮึบ แรดโอ้โห <laughs> คุ้มมากนะครับ คุ้มคุ้มจริงๆช็อตนี้ ยังไงก็จบได้นะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับ เนี่ยเกมนี้จบแน่นอน เรียบร้อย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Violet Solo Rank นะครับ อีลูก GM นะครับ คือลูก GM จริงๆ <laughs> ตัวนี้ จะ nerf ก็ไม่ nerf แล้วแม่งก็เก่งด้วย นะครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะครับว่าเราจะได้ กี่คะแนน โอเค เราได้อันดับ1นะครับ เป็น MVP ไปนะครับ เพราะเราพยายามจ่าย damage ได้มากที่สุดนะครับ โอเค
Across thousands of worlds, my promise holds true.
ก็เป็นไง ครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับ Violet Solo Rank นะครับ ก็ถ้าเกิด ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ